สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
ก็ก็เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับครูบาอาจารย์ของอาจารย์เถรนะครับผมก็คืออยากถามอาจารย์เถรว่าอาจารย์ตรงเนี้ยที่ชื่อบอกว่าอาจารย์ดาเริ่มเรื่องมายังไงครับ
เริ่มจากแกะสลัก
ครับ
ขออ่ารูปเหมือนเขาก่อน
ครับ
เป็นรูปเหมือน
ครับ
ขนาดบูชาห้อยคอ
ครับ
เขามาจ้างผมแกะแต่ปุ๊บเนี่ยผมก็บอกกล่าวเขาว่าผมขออนุญาตแกะนะครับรูปหล่อใครก็แล้วแต่ผมก็จะเอ่ยชื่อเอ่ย
ครับ
เอ่ยนามเขาขออนุญาตเขาให้ซึ่งซึ่งให้งานเนี่ยมันได้มันได้มีมีชีวิตขึ้นมามันมันเหมือนการให้เกียรติทุกคนอ่ะเราเวลาเราแกะรูปใครอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะให้เกียรติเขาไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วนะ
ครับ
เราก็จะขออนุญาตเขาก่อนพอนั่นปุ๊บเนี่ยพอผมแกะเริ่มลงมือแกะเนี่ยไม่รู้ว่าใจเราเนี่ย
ครับ
รู้สึกได้ว่าเจ้าของเนี่ยเขามา
อ๋อเจ้าของเขามาอยู่ข้างๆเราเลย
อ่าเจ้าของเนี่ยเขามา
ครับ ครับ
เพราะตอนนั้นผมผมผมเป็นอาจารย์แล้วผมเป็นอาจารย์ศักดิ์แล้วซึ่งซึ่งสายของอาจารย์เนี่ยมันจะมีเรื่องของร่างทรง
ครับ ครับ
ร่างเรื่องของการทรงทรงเจ้าด้วยอะไรเงี้ยทรงของปู่อะไรเงี้ยทรงพ่อแก่มันก็จะมีเชื้อมานิดๆว่าอ๋อเนี่ยเจ้าของเขามา
ครับ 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 ครับ
เออเจ้าของนี่เก่งเนี่ยอาจารย์คนนี้เก่ง
คือในตัวอาจารย์เนี่ยบอกกับตัวเองเลยใช่ไหมอ่ะครับผมอ่า
อ่า ว่าอาจารย์คนนี้เก่ง
ครับ
ผมแกะทำงานอยู่สามวันเขาก็มาทั้งสามวัน
ครับ
รู้เลยว่าเขาเป็นตัวเนี่ยเขามา
ครับ
สัมผัสได้ว่าเจ้าของเนี่ยมาซึ่งบอกไม่ถูกมันอธิบายไม่ถูกหรอก
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือของบางอย่างมันไม่มีแต่พูดให้มีมันมันพูดยากนะ
ใช่แบบว่ามันนึกออกมันแปลว่าคือว่าคนเชื่อก็เชื่อถ้าคนไม่เชื่อมันก็หาว่าเราพูดไปเงี้ยอ่า
นึกออกไหมมันเป็นความรู้สึกดีกว่า อ่ามันมาใช่ใช่ อ่าใช่
อืม
ผมก็นึกใจว่าอาจารย์คนนี้เก่ง
ครับ
ช่วงนั้นผมจะไหว้ครูซึ่งไหว้ครูปีแรกเนี่ยผมจะไหว้หนึ่งตุลาเป็นวันครบรอบวันตายของน้าตาลเลยทีนี้ผมก็ทำล็อกเก็ตมาทำล็อกเก็ตเป็นรูปตอนนั้นทำออกมาเป็นรูปอาจารย์ผม
ครับ
อ่าเป็นรูปอาจารย์ผมไว้เออคือเอาไว้แจกเป็นที่ระลึก
ครับ
อ่าผมพอแกะงานนี้เสร็จเนี่ยน้องคนที่เอามาให้แกะเนี่ยเขาก็มีรุ่นพี่อยู่อยู่อยู่ด้วยกันใกล้ๆนี่แหละ
ครับ
ผมบอกผมอยากไปหาเขาคนนี้อาจารย์คนนี้ผมอยากไปหาเขา
ครับ
ซึ่ง เขาก็บอกว่าได้เข้าไปเลยเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
เขาบอกว่าเข้าไปเลย
แค่แนะนำไปแต่แต่ไม่ได้พาอาจารย์ครับผม
แค่แนะนำไป ไม่ได้พาไป อ่าผมผมไปเอง
ครับอืม
ผมก็ไปหาเขาเอง
ครับ
ว่าบ้านแกอยู่ตรงนี้นะอยู่ปราการนะช้างสามเสียนนะวัดไตรนะ
ครับผม
เข้าไปมันจะมีตรงข้ามวัดมันมีตอกเล็กๆก็เดินเข้าไปหาเขาเลย
โอ้โหครับผม
อ่า ผมก็ไปกับพวกผมนี่แหละ
ครับ
สองคนแต่จำไม่ได้แล้วพาใครไปบ้างวันนั้น
ครับ
ซึ่ง ย้อนไปนิดนึงก่อนที่ผมจะมาเจอพ่อเนี่ย
ครับ
อาจารย์ดาเนี่ย ผมผมผมเรียนกับน้าตาลเนี่ยซึ่งน้าตาลเขาจะมีวิชาเสน่ห์เขา
ครับ
แล้วผมยังไม่ทันได้เรียนเขาตายไปก่อน
ครับผม
อ่าซึ่งตอนตอนตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเรียกผมไปนั่งดู
ครับ
ที่เวลาทำให้ลูกศิษย์ลูกหาอะไรเงี้ย
ครับ
บอกเถรนั่งดูนะดูนะเวลาผมทำทำยังไง
ครับ
เขาจะนั่งคุยลูกศิษย์กับผู้หญิงเนี่ยสองคน
อืม
อ่าแล้วก็ มีมันมี วิธีการอะไรเงี้ยเขาเขาจะให้เราดูว่าทำแบบไหนยังไงซึ่งผมยังไม่ทันได้เรียน
ครับ
แล้วผมก็ฝัน
ครับ
ฝันช่วงอาจารย์ผมตายไม่กี่เดือนหรอกไม่น่าเกินสองเดือนผมฝันว่า อาจารย์เนี่ยมาหาผม
ครับ
บอกเห็นอยากเรียนเสน่ห์แล้ว อยากเรียนเสน่ห์แล้ว เดี๋ยวจะพาไปหาคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งบ้านบ้านอาจารย์คนนี้ที่เขาผมพาผมไปเนี่ยเขาอยู่ริมทะเล
ครับ
อยู่ริมทะเลเลยเดินไปบนชายชายหาดเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นเป็นชุมชนบ้านไม้ก็เข้าไปในต่อ เสร็จปุ๊บ ก็เลี้ยวเข้าไปแล้วก็เข้าไปในบ้านมันก็จะเป็นชั้นสามชั้นเนี่ยมันจะเถิบขึ้นไปสามชั้น แล้วผมก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้า ข้างหน้า หน้าชั้นแรกนะ
ครับ
สักพักหนึ่ง ยืนอยู่พักไม่ไม่อึดใจหนึ่งอ่ะอาจารย์เขาเดินออกมา บอกเห็นเดี๋ยวมาเรียนเสน่ห์คนนี้
ครับ
ซึ่งในฝันเนี่ยเป็นคนแก่ ที่ผมขาวและมัดจุกอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับผม
ใส่เสื้อชุดหม้อห้อม
ครับ
ตอนนั้นนะผมจำบ้านเลขที่ได้เลย
ครับ
จำบ้านเลขที่ได้เลยเพราะเดินเข้าไปเนี่ยมันเห็นบ้านเลขที่ก่อน
ไม่ใช่นะครับอาจารย์ผม
แต่ตอนนี้ลืมไปแล้ว
แต่เอาลืมแล้วใช่ไหมโอ้
อ่าแต่ตอนนั้นจำได้
แม่นเลย
จำแม่นเลย
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่า เองอยากเรียนเสน่ห์เหรอ
ครับ
บอกครับแต่เองต้องเรียนประหลัดขิกก่อนนะทำประหลัดขิกก่อน ประหลัดขิกเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว
ครับ
แต่มันต้องเรียนตัวที่ห้าก่อน
อ๋อแต่ไม่ต้องเรียนตัวที่หนึ่งเรียนตัวที่ห้าเลยอาจารย์ครับอืม
อ่าไม่ใช่อ่ามัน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 เป็นผมก็ไม่รู้หรอกในฝันเขาบอกแบบนั้น
ครับครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็บอกได้ครับ บอกอ่างั้นวันนี้เองเอานี่ไปก่อนเขาก็จับขาข้างขวาผมเนี่ยขึ้นไป
ครับ
แล้วเขาก็เป่าพุ่ง พอเป่าเนี่ยมันเป็นยันขึ้นมาเลยนะแข้งเนี่ย เป็นยันสีแดงขึ้นมาสามอันเป็นยอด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 ผมก็จับดูอาจารย์คนนี้เก่งว่ะ
อ๋อ ครับ อ่ะ
ในฝันนะนะ
นะครับ
เป่าแล้วยันขึ้นเลยว่ะ
ครับไม่ต้องแทงไงครับ
อ่า ผมก็ยกมือไหว้แกแล้วก็ลาแก
ครับ ครับ
ซึ่งฝันหนเดียวนะแล้วมันมีไม่มีไม่มี
ครับ
ไม่มีภาคต่อ
ครับ
จบแค่ตรงนั้น ซึ่งมันมันจะไปตรงกับเรื่องของที่ผมไปหาอาจารย์ดา
ครับผม
ทางเข้าบ้านเนี่ย ไม่ใช่หน้าบ้านเขาไม่ใช่บริเวณถนนนะนะแต่ซึ่งทางเข้าบ้านเขาเนี่ยเหมือนกับที่ผมฝัน
ครับ
เหมือนกับที่ผมฝันเลยผมก็แต่ผมก็ไม่ได้บอกใครผมก็เก็บไว้ในใจ
อ่าครับ
แต่ปุ๊บเลี้ยวขวาเข้าบ้านเนี่ย เหมือนในฝันเลยบ้านเขาเป็นเป็นเป็นชั้นกระเถิบกระเถิบขึ้น
ครับ
สามขั้นเอ้ยเหมือนเลยวะ แต่ซึ่ง พ่อเนี่ยพ่อดาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับคนในฝันเท่านั้นเอง
ครับอ๋อ
อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่า จะมาเรียนเสน่ห์หรืออะไรเขาหรอก
ครับ
ซึ่งตอนนั้นตั้งใจว่าเอาของเนี่ย ไปขอความเมตตากับพ่อให้เขาเสกให้หน่อย
ครับ
ซึ่งเรา ไม่ได้มีวิชาณตอนนั้นนะนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นว่าเราจะเสกของที่เราได้
ครับ ครับ
ผม
อ่าจ้ะ
ผมก็เอาเอาของเนี่ย บอกอาจารย์ครับ ผมเรียกเขาอาจารย์ก่อน
ครับ
ชื่ออาจารย์ดา เอ่อ ผม พี่เบนซ์เนี่ย ให้ผมมา รุ่นพี่คนนี้ชื่อเบนซ์
ครับ
พี่เบนซ์เนี่ยให้ผมมา ให้ผมมาแล้วก็ให้มาหาแล้วก็ให้วิดีโอคอลเวลาถึงผมบอกว่าเวลาถึงพ่อแล้วเนี่ยให้โทรมาหา
ครับ ครับ
ให้ผมคุยให้
ครับ
ผมก็บอกว่า ให้ผมผมบอกว่าให้ให้ผมมาผมขอความเมตตาจากอาจารย์ช่วยเสกของให้ผมหน่อย
ครับ
พอดีผมจะไหว้ครู พอบอกเออได้ มึงเอาวางไว้เดี๋ยวกูเสกให้อีกสามวันค่อยมาเอา
ครับ
ปุ๊บผมก็โทรหาพี่เบนซ์ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกซึ่งเวลาผมไปน่ะหาใครอาจารย์ที่ไหนก็แล้วแต่ ผมเนี่ยอยู่พระสายกรรมฐานมาซึ่งท่านจะมีฌานระดับหนึ่งก็คือเขาเรียกเจโตวิมุตติญาณก็คืออย่างรู้จิตใจ
ครับ ครับ
ผมเนี่ยนึกในใจนะ
ครับ
อยู่เรื่องหนึ่ง แล้ว ผมก็ลองอาจารย์ได้
ตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยซึ่งซึ่งผมไต่ตองแล้วว่ามันเป็นวิธีเดียวที่อยากจะรู้ได้ว่าอาจารย์ท่านเนี้ย
ครับ
ท่านเก่ง
มันเสร็จแล้วสำเร็จแล้วแล้วจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ท่านเก่งท่านเก่งถึงขนาดไหน
ครับ ครับ
ถ้าท่านมีเจโตวิมุตติญาณถือว่าธรรมของท่านเนี่ยสูงมาก
อืม
ซึ่งเราเนี่ย
อืม แต่ว่าสนิทใจอ่ะ
อ่าไม่พูดอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
เอาเป็นว่าเราสามารถ ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์เขาได้
ครับผม
ดีกว่าใช่ไหม
ครับอ่าครับผม
เพราะว่าอยู่กับพระกรรมฐานมาเนี่ยเราเราค่อนข้างจะเรียนกรรมฐานเราเราดูอาการของครูบาอาจารย์เราค่อนข้างจะ
ครับ
มีความรู้นิดหนึ่ง
ครับ
ก็ นั่งนึกในใจเสร็จปุ๊บผมก็โทรหาพี่เบนพี่เบนก็วิดีโอคุยกับพ่อเอ้ยเถมาเออชื่อมาเอาของมาให้กูเสกเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันนั่งลองของกูอยู่เนี่ยผมก็เอ๊ะเอะใจแล้ว
อ่า
ซึ่งตอนนั้นผมนึกในใจไปแล้วนะ
อ่า
พอวางจากสายจากพี่เบนไปเนี่ย เขาก็พูดในสิ่งที่ผมนึกในใจคำตอบที่ผมถามอยู่ในในใจเนี่ยเขาพูดออกเลย
ครับ อา ครับ
ผมกราบตีตรงนั้นเลย
ครับ อืม
ผมขนลุกเลยนะผมเนี่ยขนลุกเลยแต่ไม่ได้แปลกใจนะเพราะเราอยู่กับครูบาอาจารย์มาเรารู้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ว่าว่า พวกนี้มันมีจริง
ครับ
อ่าเรื่องของฌานเนี่ยมันมีจริง
ครับ
กราบตีตรงนั้นเลย แล้วก็ผมก็ไปหาแกเกือบทุกอาทิตย์อะ
ครับ
ไปไม่ได้ขอเรียนเลยนะแต่อาทิตย์ที่สามที่สี่เนี่ยรู้สึกว่าจะสักพักหนึ่งอะเขาก็ถามผมว่า ไอ้เถมมึงอยากเรียนเหรอ
ครับ
บอกครับพ่อผมเรียกเขาพ่อเลยนะ
ตอนนั้นเรียกอาจารย์อยู่
อ่าพอพอจากวันแรกนะผมเรียกเขาพ่อเลยเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเรียกกันพ่อ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราเราลองเขาเนี่ย เราก็สนิทใจแล้วว่า เราเรียกเขาได้สนิทใจว่าพ่อ
ครับ
เรานับถือเขาเลย
ครับ
อ่า บอกอยากเรียนนะบอกครับ บอกเออ เดี๋ยวกูสอนให้เขาบอก เขาก็ให้ จะจดก่อนแล้วเขาก็จะมี step เรียนของเขา
ครับ
คือจดเชิญครูก่อนอะไรตรงนี้อะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปเรียนแต่คือเขา ไปเนี่ยผมไม่เคยขออะไรเขาเลยนะไม่เคยขอสักขอเรียนขออะไรแต่ซึ่งซึ่งพ่อเนี่ยเป็นคนเอ่ยมาก่อนรู้ว่าเราไปขอเขาเรียน
ครับ ครับ
<coughs> ก็ไม่เคยขอสักขออะไรหรอก ถึงจะพูดมาแล้วก็ให้ไปจดเชิญครู เขาจะมีบทเชิญครูของเขาก่อนหนึ่งบท
ครับผม
เขาบอกมึงไปจดที่เบนซ์เลย
ครับ
ซึ่งซึ่งพี่เบนซ์เนี่ยพ่อเขาจะพูดเสมอว่าพี่เบนซ์เนี่ยเฮ้ยเป็นลูกคนโต
ครับ
มันเป็นลูกคนโตแล้ววิชาเนี่ยกูให้ไปหมดแล้ว
ครับ
มึงจดเอาที่ไหน
ครับ
ผมก็ไปจดที่เขาแต่ปุ๊บเนี่ย เห็นนี่เรียกอะไรวะบอกแล้วแต่พ่อเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกับพ่อระดับหนึ่ง
ครับ
คือจะแหย่เล่นอะไรกันนู่นนี่นั่นตลอด
ครับ
ซึ่ง ช่วงนั้นผมเป็นวัยรุ่นนะนะ
ครับ
ผมก็กินเหล้า อ่าไม่ได้กินเหล้าช่วงนั้นยังไม่ได้กินเหล้า หยุดเหล้ามาหลายปีมาก ยังไม่ได้กินเหล้าก็เที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เห็นผมเกเรพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยห่ามึงทำอย่างนี้
ครับ
กู drop เรียนมึงนะเว้ย
ครับ
บอกได้พ่อแล้วแต่พ่อเลยถ้าพ่อจะ drop เรียน
อา
ดีด้วยก็ได้รู้ว่าผมเรียนจริงเพราะผม
ครับ
drop
ครับ
ใช่ป่ะเขาผม drop เขาก็พูดแหย่เล่นอะไรเงี้ยแหละ
ครับ
แต่เขาก็พอสักประมาณสองสามเดือนเขาก็บอกว่าเอ้ยเถมเอานี้ไป เอานี้ไปเอานี้ไป
ครับ
ก็จะมีตัว นะลือชา มีตัวเทาะมีตัวนะอะไรของเขาเนี่ย
ครับ
ให้เอามาท่องประจำก่อน เอาไปทำ ก็สอนต่อไปเขาก็ เอาเราก็เอากลับมาทำ ซึ่งผมก็พี่เบนซ์แล้วก็มีพี่เจี๊ยบอีกคนเลย
ครับ
จะสนิทกันมากสามคนผมเนี่ยสนิทกันมากมีอะไรโทรคุยกันตลอดเฮ้ยพี่วิชานี้เป็นแบบนี้ยังไงแบบไหนยังไงอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งพวกพี่เขาเนี่ยเขาจะเรียนมาก่อน จะเรียนมาก่อน พอผมมาอยู่กับพ่อเนี่ย เวลาไปไหนมาไหนช่วงนั้นผม ก็คืองานงานผมอยู่กับบ้านอยู่แล้ว
ครับ
มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ เวลาพ่อเขาจะไปธุระไหนเนี่ยเขาก็จะเรียกผมให้เห็นไปนู่นกันเว้ยไปนี่กันเว้ย
ครับ
พากูไปหน่อยว่าอะไรเงี้ย ไปท่องไปเที่ยวไปหาอาจารย์พระอะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดเขาก็จะเรียกผมตลอดไปผมก็ส่วนมากจะไปพี่เจี๊ยบ
ครับ
พี่เจี๊ยบก็ว่างเหมือนกันวันๆก็ไม่ค่อยทำอะไรเขาเป็นเซียนพระ
ก็คือว่าอาอาจารย์อยู่บ้านที่นี่
ใช่
แต่พ่ออยู่ที่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
อาช้างสามเสียน ก็ไปเกือบทุกอาทิตย์แหละ
อืม ครับ
ไปกันเกือบทุกอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์หนึ่งก็คือห่างสุดก็คือ สิบวัน
ครับ
ต้องไปหาเขาวันหนึ่งไปนั่งคุยเล่นไม่ได้ทำอะไรหรอก
ครับ ครับ
ไปนั่งคุยเล่นกับเขาอย่างนั้นนั่งคุยนั่งมันคุยกินข้งกินข้าวอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอมืดก็กลับ
ครับผม
มืดก็กลับ พอ มาหลังๆเลยเอ้ยพอเวลาใครเขาสักเขาก็มองเห็นผมเขาบอกเอ้ยเห็นเงาเปล่าสักก็สัก
ครับ
เอาเอาพ่อตอนนั้นหมูขาเกพ่อเขาดังหมูขาเกผมไม่เคยขอเลยนะ
ครับ ครับ
บอกไอ้เห็นเงาเปล่า
ครับ
เอาเอาครับพ่อสักพ่อก็สักให้ แล้วแต่นั้นเริ่มสักเลยเขาพอห้องว่างปุ๊บพ่อสักเลย
ครับ
เขาก็สัก หย่อมนึง
ครับ
ทีก็สักหย่อมพอแล้วขี้เกียจ อ่าเขาเป็นงั้น
อ่า <laughs>
เมื่อยกูเมื่อยแล้ว
อ่า อ่า
พอมาเขาจะนั่งคุยนั่งเล่นกันมากกว่า
ครับ
บางทีก็เอ้ยเถรไว้กูกูขอตังค์มึงสองร้อยเลย
ครับ
คือพ่อเขาส่วนมากค่าครูจะตาสองร้อย
ครับ
บอกได้พ่อเขาก็สักทีก็สักขอตังค์สองร้อยผมก็ใส่
ครับ
ในพาน เสร็จปุ๊บเขาสักสักที่หย่อมหนึ่งพอแล้วเว้ยเนี่ยคราวนี้คราวนี้พอแล้ว
ครับ
ซึ่งซึ่งอยู่เขาเนี่ย ก็เหมือนอยู่ เนี่ยเขาพ่อนะเขาคุ้นเคยอ่ะ
ครับ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดตามประเทศต่างประเทศก็ไปกัน
ครับ
สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเล่าต่างประเทศมีไหมเกี่ยวกับพ่อเล่าให้ฟัง
อ่ามี
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งพ่อจะไปสิงคโปร์ซึ่งลูกศิษย์พ่อเนี่ย
ครับ
เขาไปติดต่อสักไว้ที่สิงคโปร์
ครับ
เขาก็เลยบอกพ่อพอดีผมเปิดร้านที่สิงคโปร์พ่อไปเปิดร้านให้ผมหน่อย
ครับ
พ่อบอกเออได้ เห็นไปเปล่าผมอยู่พี่เจี๊ยบพอดีบอกไปพ่อ เดี๋ยวค่าตั๋วออกเอง
ครับ
ผมสองคนพี่เจี๊ยบออกเองส่วนพ่อลูกศิษย์ลูกหาก็จัดการเขาไปเนี่ยผมจะไปเที่ยว
ครับ ครับ
อ่าไปดูแลพ่อไปก็คือไม่ได้ดูแลอะไรหรอกเขาบอกกูไม่ต้องดูแลกูโตแล้วมึงไม่ต้องดูแลกูดูแลดูแลตัวเองได้เออพ่อเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้
ครับ ครับอืม
ก็ไปเที่ยว ไปเสร็จปุ๊บไป มันเป็นเรื่องสนุกเยอะ
ครับ
ก็คือไปกันมีผม มีอาจารย์เอก
ครับ
ก็คือลูกศิษย์พ่อที่ไปสักต่างประเทศนะ
ครับ
แล้วพ่อดาแล้วก็พี่เจี๊ยบสี่คนก็ตีตั๋วกันไป
ครับ
ไปถึงเลยผมก็ไม่เคยไปต่างประเทศหรอกครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปต่างประเทศ
ครับ
พ่อชวนผมไป ปุ๊บเวลาเข้าตมที่สิงคโปร์นะ
ครับ
มันจะเป็นซองซองซองใช่ไหม
ครับ
บอกให้แยกกันไปนะเว้ย มันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่เรื่องใช่ไหม
ครับก็มากับคนที่ชื่ออะไร
อ่าเสร็จปุ๊บพ่อเขาบอกว่าชื่อชอนผมก็อ่าคุยกับตมชื่อชอน
อ่าครับผม ครับ
คือมันก็เป็น ผมก็ไม่เคยเจอนะแต่คือเหมือนตมเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
ครับผม
อืมไม่ค่อยดีดีกว่า เหมือนเขากวนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
สรุปก็คือเขาก็ปล่อยมา
ครับ
ผมก็เดินพร้อมพ่อน่ะพ่ออยู่ในห้องผมอยู่ข้างนอกเสร็จปุ๊บพ่อก็เห็นตั๋วล่ะ
ฮะ
ผมก็ออกมา ออกมาแล้วก็ ไปกันพ่อก็ไปทำธุระเปิดร้านเปิดอะไรให้
ครับ
ลูกศิษย์เขาซึ่งที่จันเอก ก็ไปเที่ยว แล้วก็ ซึ่งไปที่นู่นเขาจะมีคาสิโน
ครับ
มีคาสิโน พ่อก็ไปแสดงปาฏิหาริย์ให้ดู แต่ผมก็ไม่รู้หรอก
อืม
เราไปเนี่ยอยู่กับพ่อมาสักหลายปีแล้วล่ะสี่ห้าปีแล้วช่วงนั้นอยู่กับพ่อมา
ครับ
เราก็มีกุมารพ่อเราก็เรียกกุมารเราเพิ่งผมแลกเงินมาใช่ไหมนั่นเลยเป็นดอลลาร์สิงคโปร์
ครับ
ซึ่งจะไปเล่นอยากไปลองเล่นในคาสิโนดู
ครับ
ใช่ป่ะผมก็เอาไปห้าสิบดอล พี่เจี๊ยบก็ฟักมาแปดสิบดอลก็ต่างคนต่างแยกไปเล่นพ่อก็ไปเล่นของเขาผมก็ไปเล่นของผม
ครับ
อ่า พ่อไปเล่นเขาเรียกไฮโลดิจิตอล ซึ่งเวลามันกดเนี่ยลูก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 เต๋ามันเด้งปุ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 ้งใช่ไหม
ครับ
แต่แปลกอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยผมไปเล่นรูเล็ตเล่นสล็อตเล่นอะไรมันจนหมดตังค์แล้ว
ครับ
ตังค์หมดแล้วล่ะผมก็กลับมาหาพ่อพ่อยังเล่นอยู่เลย รวมครึ่งชั่วโมงอ่ะ พ่อแทงสี่ห้าหก
ครับ
ห้าหกสี่เต็งโต๊ดพ่อแทงอยู่มัน
ครับผม
สามสิบสี่สิบตาแม่งก็ออกอยู่อย่างนั้น
ครับ
มีเต็มที่ตาสองตาที่มันเปลี่ยนมันพลาด
ครับ
แต่พ่อก็ยังแทงอยู่นะแม่งก็ยังออกสี่ห้าหกอยู่จนจนเจ้าเนี่ยเขาเปลี่ยนคนมามา เปลี่ยนเจ้าอ่ะ
ครับเปลี่ยนเจ้า
เออเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนเจ้ามากด
ครับ
ไอเนี่ย ผมบอกโหพ่อโหใช้อะไรเนี่ย ผมโดนแดกหมดแล้วเนี่ยพ่อยังได้อยู่เลย
อ่ะ
บอกมึงเรียกอะไรมาผมบอกผมเรียกกุมารมาพ่อบอกเฮ้ยของกูอะเรียกแม่มาเว้ยซึ่งพ่อเขาจะดังแม่เปิดมาก
อ่า ครับผม
พ่อเป็นวิชาที่พ่อเขาสำเร็จ
ครับ
เขามั่นใจมากโอ้โหสุดยอดเลยบอกพ่อสุดยอด ไปเห็นหมดแล้วเหรอ
ครับ
บอกหมดแล้วพ่อ ไอ้สัตว์เขาก็ด่าผมใช่ไหม
<laughs> เออ
พ่อก็เล่น เขาก็ถามว่าไอ้เจี๊ยบอ่ะ หมดเหมือนกันพ่อใช่ป่ะ
ครับ
แต่พ่อยังแทงอยู่นะ
ครับ
ซึ่งวันนั้นพ่อได้ สี่สิบห้าสิบตาเนี่ย
ครับ
โอ้พ่อได้ เกินครึ่งแสนอะ
ครับ
วันนั้นนะเขาถามผมว่าไอ้เถน ผมมึงหมดไปเท่าไหร่ห้าสิบดอลพ่อเขาก็นับเลย
นะ
อ่ะไปสัตว์เลิกนะ
ครับ
ห้ามเล่นแล้วนะ
ครับ
อ่ะเขาก็ให้ไอ้เจี๊ยบหมดเท่าไหร่แปดสิบ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป